โอ้โหลุง ที่ประจำเหรอเนี่ย ไม่ได้มานานเลยกันบ้านหลังใหญ่แล้วสวัสดีครับคุณ
วันนี้แปลกๆนะนี่ แปลกๆนะนี่
ข้างหน้าไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้ปิดประตูอ่ะ
อ๋อมีคนดูอยู่นะมีคนดู
เอาลุงสวัสดีครับ
ร้อย
อ้าว
เฮ้ย
ขอน้ำมันหน่อยขอน้ำมันหน่อย
โชคอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังบ้านครับ
ทำเพื่ออะไรกันนะทำเพื่ออะไรกันนะโอ้
เพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้าน
ลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโชคไอ้สัตว์ก็เหี้ย มึงเข้าไปในบ้านมันเลยไอ้สัตว์
เอาแล้ว
ใส่เล็กน้อย
คิดคิดเหมือนกันเหรอเนี่ย
น้ำมันเล็กน้อย
พี่พักพิงพี่พักพิง กูอยากไปช่วยเพื่อนนะไอ้เหี้ยไม่รู้ใคร
คุณฮานะช่วยผมด้วย ไม่ได้ยินผม
แต่แลกเคสพอได้อยู่ครับ
อืม จะมีคนเยอะกว่าแลกเคสเลยนะตลกเกินไอ้เหี้ย
แต่เขาบุกบ้านแล้วนะผมเห็นดักแชท
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
จริงอ่ะ
ไอ้ดีจีขอบอลตำรวจหน่อยดิ
ไม่รู้บอครับลุง
ยอมรับมาเพื่อเองได้พูดไหมบอตำรวจเลขสี่สี่สี่ ชัดเจนเลย
อันนี้ไม่จบกับนครบุตรอีกแล้วพี่วะเหี้ยโคตรนาน
ยังเลยครับ
ถ้ากูช่วยเพื่อนกูช่วยได้แล้วเนี่ยไอสัตว์
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มให้อุ้มให้
อุ้มให้กูหน่อยได้ป่ะดีจี
แปลกๆอุ้มอยู่ครับ แล้วเปิดอยู่หน้าบ้านนะฮะ
ไอ้เหี้ยตีโดนอุ้มเหรอวะไอ้สัตว์
เอา
อ้าวไอ้เหี้ย
มาอยู่นี่กันหมดเลย
เติมน้ำมัน
สวัสดีครับ
ผมไปเติมบ้านดีจีบ้านสกอตมาแล้ว
หลำอะตรงเนี้ย
พิเศษพี่แอร์เย็นนะพี่รถคันนู้นอ่ะ
โอ้โหไอ้ดกถามจริง
ถ้าตำรวจบุกบ้านเราไม่ต้องสงสัย
มึงมาใครเนี่ยเบิร์ด
ตำรวจไอ้มรดก
มึงมาใครมึงมาใครเนี่ย
มรดกมรดก
ใครมรดก
พี่ชายผมเองมรดกเหลือใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงมึงนั่งกับข้างมาปะมีข้างไหม
ไม่มีคนเดียวโซโล่
ไอ้ดกเอ้ย
มาแบบโซโล่เลย
เกิดอะไรขึ้นวะดกบอกกูทีดิ
โอ้โหโดนซัดคาบ้านระเบียงอะพี่
อ๋อ
ของกูของกูอะไรนั่นน่ะ แหวกตรงนี้ไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมาไอ้สัตว์สยองไอ้คนอุ้ยอุ้ยเหี้ยรถติดอุ้ยเกือบตกใจว่ารถติดไอ้สัตว์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มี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 อาหารไหมครับมีอาหารไหมครับ
โอ้ไม่มีเลยครับแป๊บนึงนะ
โอเคครับ เออ โหน่ารักจังหมดเลยอะไรนะครับ
ไม่มี
อ๋อโอ้โหโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ เอ้าทำไมกูกูยิ่งเติมแล้ว คุณคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงมีอาหารไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
โอเคครับ คุณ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 มีอาหารไหมครับคุณผู้ชาย
ครับ
มีมีอาหารไหมครับมีอาหารไหมครับ หิวหิวจังเลยครับเลขแปดหนึ่งเจ็ดครับแป๊บนึงนะ เลขแปดหนึ่งเจ็ดตอนนี้อุ้มอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้มอยู่ครับ
แปดแปดหนึ่งเจ็ดครับขอบคุณครับ อ๋อไม่ถึง อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ป๊อกกี้ครับ
อ๋อป๊อกกี้จำผมได้ไหม ไม่ได้โอเค
รู้จะรู้ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ ผมอยู่ด้วยได้ปะ
ได้
โอเค
มาอุ้มกระตก
งั้นกูอยู่ด้วย
แปลงแล้วนี่ปิดหลังปะครับนี่
ข้างหน้าไม่ได้ปิดประตูอ่ะ
อ๋อมีคนดูอยู่ครับ
เอาลุงสวัสดีครับ
อ้าว
เฮ้ย
ขอน้ำมันหน่อยขอน้ำมันหน่อย
ไอ้ช่วงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังบ้านครับ
ทำเพื่ออะไรกันนะทำเพื่ออะไรกันนะ
เพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้าน
โอ้โห
กูเจอได้ไงวะ
ไปอะเปา
ไอ้เหี้ย
ลุงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโชคไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูไม่เข้าไปในบ้านมันเลยไอ้สัตว์
เอาแล้ว
ผมอาศัยเล็กน้อย
คิดคิดเหมือนกันเหรอเนี่ย
เล็กน้อย
พี่พักพิงพี่พักพิง กูอยากไปช่วยเพื่อนนะไอ้เหี้ยไม่รู้
คุณฮานะช่วยผมด้วย ไม่ได้ยินผม
แต่แลกเคสพอได้อยู่ครับ
เรื่องมีคนเยอะกว่าแลกเคสเลยนะตลกเกินไอ้เหี้ย
แต่แต่เขาบุกบ้านแล้วนะผมเห็นดักแชท
อะไร
ใช่ครับ
จริงอ่ะ
ไอ้ดีจีขอวอตำรวจหน่อยดิ
ไม่รู้บอครับลุง
ยอมรับมาผู้เองได้พูดไหมบอตำรวจเลขสี่สี่สี่ ชัดเจนเลย
อันนี้ไม่จบกับนครบุรีเลยเดียวอ่ะเหี้ยโคตร
ยังเลยครับ
ถ้ากูช่วยเพื่อนกูช่วยได้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มให้อุ้มให้
อุ้มให้กูหน่อยได้ป่ะดีจี
แปลกๆอุ้มอยู่ครับ ถ้าเปิดอยู่หน้าบ้านนะฮะ
ไม่ว่าครับไม่ว่า
ไอ้เหี้ยตีโดนอุ้มเหรอวะไอ้สัตว์
เอ้า
โอ้โหมาอยู่นี่กันหมดเลย
เติมน้ำมัน
สวัสดีครับ
ผมไปเติมบ้าน DG บ้านสกอตมาแล้ว
หลับมาตรงเนี้ย
พิเศษพี่แอร์เย็นนะพี่รถคันนู้นอ่ะ
โอ้โหไอ้ดกถามจริง
ถ้าตำรวจบุกบ้านเราไม่ต้องสงสัย
พลาดได้ไง
มึงมาใครเนี่ยเบิร์ด
ตำรวจ
ไอ้มรดก
เลดบ้าน
มึงมาใครมึงมาใคร
มรดกมรดก
ใครมรดก
พี่ชายผมเองมรดกเหลือใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงมึงนั่งกับข้างมาปะมีข้าง
ไม่มีคนเดียวโซโล่
ไอ้ดกเอ้ย
มาแบบโซโล่เลย
เกิดอะไรขึ้นวะดกบอกกูทีดิ
บ้าน
โอ้โหโดนซัดคาบ้านระเบียงอะพี่
อ๋อ
ของกูของกูอันนั้นอะ แหวกตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยวแม่งมาไอสัตว์สยองอีกคนอุ้ยอุ้ยเหี้ยรถติดอุ้ยเหี้ยตกใจว่ารถติดไอ้สัตว์
อย่างเหี้ย
จีดีจี
ค่ะ
ตำรวจปะครับ
อะไร อะไรนะคะ
รอตำรวจป่ะเมื่อวานจ่ายไปต้องแพง
เออแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง พี่มีแท็กแดงมันมาไล่นะ
ชนได้ว่าชนได้ชนเลย
แถวเขาบ้านเรา
ไล่ชนเลยไล่ชนเลยให้โรโลเล่นหน้าบ้านอ่ะ
ครับพี่
สู้ๆไอ้บะ
ครับผม
ไม่ไหวกลับบ้าน อันนี้ใครอ่ะ โอ้ย
ออกไปไหนได้ปะ
ศพกูไหนเนี่ยไอ้ศพกูไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีใครขโมยศพกูหรือเปล่าเฮ้ย อันนี้เหรออันนี้อะ
นี่อันนี้เปล่า
เอาเหี้ยอันไหนศพกูเนี่ย ดื้อดื้อเออใช่อันนี้ศพกูศพกูอันนี้ศพกู
ไอ้คนเนี้ยน่ะ
อาศัยเพื่อนบ้าน
เออ บอกมันกลับมา
เออเราต้องอาศัยเพื่อนบ้านนิดนึงนิดนึง
แล้วเขาย้ายย้ายบ้านเหรอเนี่ย
ย้ายแล้วครับย้ายแล้ว
โอเค
เหี้ยสัตว์ อยู่ข้างใน
เชี่ยศพกี่ศพเนี่ยอยู่เป็นบ้านตัวเองเลยสภาพ
ไอ้เหี้ย ชิลไหมครับชิลไหม
ตอนแรกก็ชิลมาแล้วหลายๆเคสเริ่มจะไม่ชิลแล้วเนี่ย
โอ้
ดีกี่กี่ฮอเนี่ย
นิดเดียวเอง
โอ้ยเอานิดเดียว
หลังบ้านสองข้างในอีก
ข้างในสองอุ้มอยู่อีกหนึ่งพี่โชว์ไปสองเคส
นี่ไง นี่ไงเคส
ไอช็อปไอช็อปขึ้นขึ้นแท็กข่าวไอช็อปไป
ก็ว่า DG ไอ้ตัดแบบมาได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยเคสนี้เออมันกี่โมงวะห้าสิบป่ะเดี๋ยวยี่สิบนาทีป่ะ
เน็ตมึงหายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยโทรมาหากูตอนเที่ยงคืนงงเหมือนกันสามพีพีทำงานด้วยเหรอวะ
ไม่เจอวอลใช่ป่ะ
พี่จอบบอกนะ
ไม่ใช่เหรอ
มันเปลี่ยนแล้วนี่
ตกลงมีศพเหลือไหม
เออ
เคสเพื่อนเราเงียบ
รอดแล้วเพื่อนรอดแล้ว
เพื่อนเรารอดแล้วเพื่อน
แปดเหรอ
เออไอแปดอะไรนั่นน่ะ
เอานะ ตอนนี้เพื่อนเราโดนอุ้มอยู่ประมาณเคสเดียวป่ะครับนะ
ห้า
ห้าเลยเหรอ
ใช่ก่อนหน้านี้นะห้าแต่ล่าสุดอะไม่รู้ละมันมีคนขึ้นโดนจับบ้างปะล่ะก็ไม่เห็นโดนเลยอะ
บ้านตำรวจเข้าบ้านเราอะ
ไม่มีเลยห้าเคสยังเหมือนเดิม
สอง น่าจะประมาณห้าเคส
ประมาณห้าขั้นต่ำ
ดูดูกี่ตาดูออกเลยมึงง่าปากไม่มีหน้ากัน เอ้าไอ้เหี้ยมีวอลแล้วเหรอ
เยอะมากเพื่อนใครเพื่อนใคร
เคครับบ้าน
เก็บอีกเคสหนึ่งเมืองบนเยอะอยู่นะตอนเนี้ย
แบ่งไปเล่นนอกหน่อยดิแบ่งไปเล่นนอกหน่อยบ้าน
หมอติดอยู่ในบ้านออกไม่ได้มัน
สดเลยอะเก็บพริกอะเยอะอยู่สองสามเคสอะเขาดีจีเอ้ยเขาบ้านเขามีเอ้ยเขาบ้านอะเขาโอเคเขาโอเค
มึงมีวอลปะไอโชค
มีครับมีมี
ได้ยินใช่ปะ
ได้ยินครับได้ยิน
ในบ้านดีจีมีประมาณสิบนิดๆนะผมมาสเกลขับผ่าน
ในรถมีอีกพี่
เฮ้ยเพื่อน เอ้าเพื่อนไปเฉย
อ๋อไม่รู้ดู
นี่พี่อยู่เป็นบ้านพี่เลยนะ
อาสามสี่อยู่ในบ้านดีจี
ขออาศัยหน่อยขออาศัยหน่อย
อ๋อ
มานะมา
นี่ไงขาวขาวแท็กขาวแท็กขาวชุด
แม่มาเลนสีแดง
อันนี้ป่ะ
เชี่ยพี่พี่ชอบรถ
บ้านดีเก่าครับตรงยาวบ้านดีเก่า
อยู่ไรล่ะ
ใครวะ
ใครอะแซดอ๋อแซดเหรอ
ใช่ใช่โทษทีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตะโกนบอกตลอดนะเพราะว่ารถมันจะไม่ได้
เฮ้ยไปแล้วจื้อ
เลนขับผ่านบ้านดีจีไปทางปั๊มตรงยาวไปทางปั๊มดีจี
แต่ป้าเราไปไหนอ่ะ
กลับทางปั๊มดีจีเส้นถนนปกติ
เฮ้ยติดจริงติดจริง
ถึงยอดแล้ว
แต่ไม่ค่อยเจอเลยเหรอไม่เอาลูกแล้วเดี๋ยวนี้นะไม่เอาลูก
ต้องหัวนี่เลย
ขอตังค์ผมอย่างเดียว
ใช่หรอ
จะเกิน
ไม่บอกรักไม่บอกคิดถึงเลย
คันนึงก็ใช่นะพี่แดงข้างหลังพี่อ่ะสองสองเคสเลยตรงพี่อ่ะ
ผมมาก็ไอ้มีตังค์เท่าไหร่ไม่เคยบอกคิดถึง
ลงไปทางโพไม้นะแท็กคันนี้สองคันเลย
เลย
เปลี่ยนป้าเถอะเองเองต้องฆ่าป้าเองแล้วแหละ
ไปทางบ้าน
ฆ่าป้าหาป้าใหม่อะไรเงี้ยข้างรักนักหล่อป้าข้างรักนักหล่อเราก็แทง
ลงนะ
ผมรอปะปูตายอยู่
อะไรนะ
ผมรอปะปูตายแล้วผมค่อยปั๊บเขาติดสาวแล้วเหรอ
ติดสาวด้วยเหรอติดสาว ไม่เลี้ยงลูกใช่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
จะขึ้นตรงสามแยกบ้านดีๆนะแท็กดำ
ได้พี่รับอ่างก็มีพี่
เฮียลงนิ่งชาติ
อ้าวขึ้นข้างบนแล้วเหรอ
คันนี้ก็ขึ้นข้างบนแล้ว ลงจะไป
อีกหนึ่งราศีสิบห้าวิ
เขาเนี่ยสองเคสแล้วก็เขา
นาที
ใช่หรอ
ไปแล้ว
ที่เห็นศพแล้วนะของของมาดี
เคสนี้พอดีเลย
ผมไม่
ข้างล่างอันหนึ่งอ่ะ
วางแล้วผมวางแล้วผมวางแล้ว
เอ้ยแล้วเอามาเดียวไง
มันไปเคสล่างไปเคสล่างไปดูลองเอารถไฟดิไม่รู้ไปทางไหนอ่ะ
เก็บพริกพี่ผมเห็นอยู่ลางๆหายไปแล้ว
หนึ่งในเมืองนะร้านเพชร
แท็กข่าวในเมืองอยู่
ร้านเพชรตามอยู่
อะไรแท็กข่าวแล้ววะ
คนโดนหมอชน
เอ็ดอ๋อขึ้นเมืองบนเลยกลับเข้าเมืองแท็กแท็กเหมือนเดิมมีศพจะถึงนี่แล้วร้านค้าเมืองบนร้านค้าแล้วนะ
เล่นปกติใช่ปะ
ใช่เข้าอุโมงค์
บ๊ายบายดิบดิบดิบ
ครับคุณลุง
อุโมงค์แล้วเข้าอุโมงค์มาแล้ว
ไอ้เจอกันอีกไฟหนึ่ง
ใช่บ๊ายบายยาฮู
ต้องร้องเพลงไอ้ยูเกนให้ผมฟังนะครับสักท่อน
ร้องไม่เป็นนะแต่แต่เราร้องให้ฟังหน่อย
อีกเปล me I shoot my friend I tell you for about สองหนึ่งไปบุย
เขาเหมือนเดิมพี่ไปนี่